อุ้ย ซดน้ำโกโก นี่คือสูตรเด็ดที่อยากนำเสนอมื้อนี้ เพราะว่าผีปอบอยากกิน ก็เลยจัดให้เพิ่น ผีปอบมาเข้าฝัน มาเข้าฝันดูดู จักเฮ็ดใด เอ้า จัดให้ครับ สูตรผีปอบบอก แซ่บ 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 สูตรผีปอบบอกสูตรนี่ ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอมลงไปครับ ใส่หอม อุ้ย ใส่หอม อุ้ย แล้วก็ตามด้วยกะเพรานะครับ ก็กะเพรา ครับ ก็เห็นว่าหม้อเดือดได้ที่แล้วเนาะครับเนาะ หม้อเดือดได้ที่แล้ว ปลาคังลงไป คนให้เข้ากัน เอาเห็ดลงไปครับ เห็ดลงไป คนตอนนี้ได้อยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่าจักหน่อยห้ามคนเด้อ เพราะว่าปลามันสิเบื่อ ปลามันสิเปื่อย อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้ อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่าน ช่องไม่ใช่ใจเกินร้อย หอยปังเรคคอร์ดครับ เมื่อคืนนี่ผีปอบมาเข้าฝัน มาเข้าฝันบอกว่าอยากกินอีกแล้ว อยากกินต้มยำ ว่าซั่นว่า ใจเฮ็ดให้กินแน่ ว่าซั่นว่า มื้อนี้ก็เลยจัดให้นะครับเนาะ ต้มยำที่มีชื่อว่า ต้มยำปลาคังครับ ผีปอบมาเข้าฝันนะครับ ผีปอบออกไปแล้วเมื่อกี้นี่นะครับเนาะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มื้อนี้ถ้าเฮ็ดเมนูต้มยำปลาคังสูตรผีปอบบอก อันดับแรกนะครับ เอาหม้อมาค้างก่อนนะครับเนาะ พอค้างหม้อแล้วนะครับเนาะ รอให้หม้อเดือดนะครับ แล้วเฮาก็จั่งสิเอาวัสดุมาใส่นะครับเนาะ รอติดตามนะครับว่าต้มยำปลาคังสูตรผีปอบบอก มันสิแซ่บส่ำใดนะครับ เฮาสิไปเบิ่งวัสดุนะครับ ว่าเฮาสิใส่วัสดุหยังแน่ ตามมาเลยครับ วัสดุนะครับ วัสดุที่ใส่นะครับ มื้อนี้ก็มีปลาคังนะครับ พระเอก แล้วก็ข่า แล้วก็กะเพรานะครับ เห็ดนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ กระเทียมนะครับ แล้วก็ผักนะครับ ผักหลายๆ อย่างนะครับ ตามนี้นะครับ รอสักครู่ครับ ครับ ก็เห็นว่าหม้อเดือดได้ที่แล้วเนาะครับเนาะ เราจะใส่เกลือนะครับเนาะ อันดับแรกเราใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป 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 อันดับสอง ปลา ลงไป อันดับสาม ที่ขาดบ่ได้คือปลาแดกนะครับเนาะ ปลาร้า ใส่ลงไปเลยครับ ว่าผีปอบนี่มักเลยปลาร้า ใส่ผงนัวลงไป โอ้โห ใส่ผงแซ่บ ใส่กระเทียมลงไป เทียมเลยเนาะครับเนาะ กระเทียม ตามด้วยตะไคร้ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้แล้วก็ตามด้วยข่านะครับ วิ แซ่บแท้ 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 ข่าแล้วก็ผักผงชูรสครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใบมะกรูด ขาดบ่ได้อีหลีนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรผีปอบบอกคือใบเสียว ใบเสียว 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 เสียว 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 ใบเสียวนะครับ ขาดบ่ได้เด้ ขาดบ่ได้ดี ใบมะกรูด ขาดบ่ได้ สะใจ สูตรนี้พริกผงนะครับ พริกผงขาดบ่ได้เด้ ใส่ลงไป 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 แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ หอมหัวใหญ่ซอย ซอยแล้ว ใส่ลงไป ใส่ลงไป แซ่บ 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 คน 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 โคเล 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 ต้มยำปลาคังสูตรผีปอบบอก มีที่นี่ที่เดียว โอ้ หอมเหรอ ขนาดบ่ทันใส่ปลาเด้ครับนี่ หอมแล้ว หอมแล้ว ขาดหยังว่าซั่นว่า ขาดหยัง โอ้ นี่คือ นี่ไง นี่ไง ขาดแล้ว ขาดครับ แล้วขาด ใบมะขาม ใบมะขามครับ ใบมะขาม ใบมะขามแล้วขาด มันสิบ่สม มันสิบ่สม ใบมะขามครับ นี่ละสูตรเด็ดครับ ใบมะขามลงไป คนคนคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน รอให้น้ำเดือดครับบัดนี้ รอให้น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาลง ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับ รอสักครู่ครับ แทนแทนแทน น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนี่ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ปลาลงครับบัดนี้ ปลาคัง ปลาคังลงไป คนให้เข้ากัน เอาเห็ดลงไปครับ เห็ดลงไป เข้ากัน คนให้เข้ากัน คนตอนนี้ได้อยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่าจักหน่อยห้ามคนเด้อ เพราะว่าปลามันสิเปื่อย ปลามันสิเปื่อย แต่ว่าคนตอนนี้ได้อยู่ แทน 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 บุ้ย จิ้ม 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 ปาด แซ่บ โอ้ย แซ่บ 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 เหลืออีกขั้นตอนสุดท้ายครับ แซ่บ แซ่บ สูตรผีปอบบอกสูตรนี่ ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอมลงไปครับ ใส่หอมนะครับเนาะ ใส่หอม อุ้ย เอ้ย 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 อุ้ย แล้วก็ตามด้วยกะเพรานะครับ ก็กะเพรา ขาดสุดท้ายอีหลีนะครับเนาะ ผักกะแยง หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะมา อุ้ย สูตรนี่มีที่นี่ที่เดียว อย่าคนแฮงนะครับเด้อ ปลามันสิแตกแล้ว สุกแล้วครับ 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 ปาด ดูเนื้อปลาครับ เนื้อปลาเขาอยู่ใส อยู่ในเหอะ เนื้อปลาอยู่ในเหอะเด้ <laughs> ดูสิครับ บุ้ย บุ้ย เบิ่งดู บุ้ย บุ้ย เบิ่งดู บุ้ย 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 เอาชิม ชิม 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 ชิมครับ ชิม บุ้ย บุ้ย หนึ่งในโลก ต้มยำปลาคัง สูตรผีปอบบอก ใส่ใบกระแยง ใส่ใบเสียว ใส่ใบผงแซ่บ นี่คือ สูตรผีปอบบอกมีที่นี่ที่เดียว ถ้าอยากกิน มามองนี่ติล่ะ เราไปชิมกันครับ แทนแทนแทน บุ้ย ไว้แม่เอ๋ย ปะโทปะโทปะโท อุ้ย มาดูครับ อุ้ย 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 ต้มยำปลาคังสูตรผีปอบบอก กินแบบผีปอบเด้อ กินแบบผีปอบกินเลย โอ้ย อุ้ย เสียบเท่ เสียบเท่ เสียบครับ เสียบ เสียบ อุ้ย ซิม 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 ดู ดู หอมผักกระแยง ผักกระแยง ใบเสียว ใบขาม มันเข้ากันอีหลีครับ สูตรเนี่ย ผู้ใดอยากมาเลย เดี๋ยวเฮ็ดให้กิน มีที่นี่ที่เดียว เพราะว่าจดลิขสิทธิ์แล้ว สูตรผีปอบบอก ปลาคังครับ อร่อย อร่อยครับ ปาด ปาด ดู เป่าก่อนมันฮ้อน ฮ้อนเลย โอ้ แซ่บ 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 อุ้ย ซดน้ำโกกโกก แซ่บครับ รสชาติของเห็ด รสชาติของปลาคัง บวกกับน้ำต้ม น้ำต้มแซ่บ บวกกับผัก หลายๆ อย่างร่วมกัน นี่คือสูตรเด็ดที่อยากนำเสนอมื้อนี้ เพราะว่าผีปอบอยากกิน ก็เลยจัดให้เพิ่น ผีปอบมาเข้าฝัน มาเข้าฝันดูดู จักเฮ็ดใด เอ้า จัดให้ครับ สูตรผีปอบบอก แซ่บ เยี่ยม